สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแบบเบิ้มๆนะครับคลิปนี้เรามาทดลองออกสลากงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้กันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขทดลองออกรางวัลนะครับหลุดไปนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่เหมือนกันครับเฉียดไปอย่างละหนึ่งแต้มเองนะครับมาเทียบดูตัวแรกนะครับเลขหน้าสามตัวนะครับที่ใกล้เคียงนะครับก็จะเป็นแปดหนึ่งสามนะครับผลรางวัลจริงออกหนึ่งเจ็ดสามนะครับแล้วก็ที่ใกล้เคียงอีกหนึ่งตัวนะครับเลขท้ายสามตัว เลขทดลองผลรางวัลนะครับเป็นห้าเก้าศูนย์แต่เลขท้ายสามตัวออกจริงศูนย์เก้าสี่นะครับส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับก็เฉียดไปหนึ่งแต้มนะครับแปดสามนะครับผลรางวัลจริงออกเก้าสี่นะครับบวกขึ้นไปอย่างละหนึ่งแต้มเองนะครับส่วนรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขทดลองออกอากาศนะครับก็มีครบทุกตัวเลยนะครับที่เกินมาก็มีแค่เลขแปดตัวเดียวนะครับส่วนเลขท้ายสามตัวนะครับก็ใกล้เคียงอยู่เหมือนกันนะครับมันออกกลับหัวซะงั้นนะครับถ้าดูดีๆนะครับเก้าศูนย์หนึ่งกลับหัวก็จะเป็นหกศูนย์หกได้เหมือนกันนะครับหวยสัญจรเป็นอะไรที่เล่นยากมากเลยนะครับเน้นตัวไหนมันชอบหนีนะครับไปอย่างละหนึ่งแต้มไม่งั้นก็ออกกลับหัวนะครับงวดหน้านะครับหวยสัญจรนะครับก็เตรียมเก้าไว้เลยนะครับจับคู่กับเลขไหนดีนะครับเพราะว่าเก้าชอบมาสัญจรมากเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับเรามาทดลองออกรางวัลกันต่อเลยนะครับว่าจะได้เลขไหนนะครับ เรามาเริ่มออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งกันก่อนนะครับ รางวัลเลขหน้าสามตัวออกครั้งที่หนึ่ง เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสาม ส่วนรางวัลเลขหน้าสามตัวออกครั้งที่สอง ศูนย์สามสอง ศูนย์สามสอง ต่อไปมาทดลองออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง ผลรางวัลออก ห้าสามแปด ห้าสามแปด และต่อไปเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง ตอนนี้รางวัลเลขหน้าและเลขท้ายสามตัวออกครบหมดแล้วนะครับต่อไปเป็นการทดลองนะครับออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผลรางวัลออกสองห้า สองห้า เมื่อกรรมการทั้งหกท่านมาประจำที่พร้อมทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการทดลองออกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกกันยายน ผลรางวัลออก แปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสาม แปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสาม และรางวัลที่หนึ่งนะครับ มีรางวัลใกล้เคียงสองรางวัล มีศูนย์แปดหก หนึ่งเจ็ดสอง ศูนย์แปดหก หนึ่งเจ็ดสอง และศูนย์แปดหก หนึ่งเจ็ดสี่ ศูนย์แปดหก หนึ่งเจ็ดสี่ เรามาสรุปทดลองการออกผลรางวัลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่ง แปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสาม แปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสาม ส่วนรางวัลใกล้เคียงสองรางวัลนะครับ มีแปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสอง แปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสอง และแปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสี่ แปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสี่ และรางวัลเลขท้ายสองตัว ผลรางวัลออก สองห้า สองห้า ส่วนผลรางวัลเลขหน้าสามตัวออกครั้งที่หนึ่ง เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสาม ออกครั้งที่สอง ศูนย์สามสอง ศูนย์สามสอง และรางวัลเลขท้ายสามตัวออกครั้งที่หนึ่ง ห้าสามแปด ห้าสามแปด ออกครั้งที่สอง หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง สำหรับคลิปนี้นะครับจัดทำเพื่อใช้เป็นแนวทางแล้วก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าผลรางวัลจริงจะออกมาแบบไหนนะครับ ชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเลขมันมีเข้ามีหลุด ถ้าชื่นชอบในการนำคลิปนะครับ ก็ให้กำลังใจได้ง่ายเพียงแค่กดไลค์กดถูกใจ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมไปกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครเพื่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ